Call of Duty Black Ops ภาคที่ หก เนี่ย จะเล่าถึงเรื่องราวหลังจากเหตุการณ์ในสงครามเย็นผ่านไป ก็ยังเข้าสู่เหตุการณ์ในสงคราม GULF War ในปีคศ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ซึ่งอิรักภายใต้การนำของซัดดัมฮุเซนได้บุกคูเวตเมื่อวันที่ สอง สิงหาคมปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ สาเหตุจากการบุกครั้งนี้ก็คือต้องการควบคุมทรัพยากรน้ำมัน ซึ่งสถานที่นั้นก็คือคูเวต เป็นประเทศที่มีทรัพยากรน้ำมันเป็นจำนวนมาก อิรักต้องการที่จะเข้าถึงและควบคุมทรัพยากรน้ำมันเพื่อเฟื่องฟูเศรษฐกิจของตนเองหลังจากสงครามอิรักอิหร่านที่ผ่านไปไม่นาน ความขัดแย้งของพรมแดนของอิรักแล้วก็คูเวตที่มีข้อพิพาทเรื่องของพรมแดนกัน ซัดดัมมองว่าคูเวตกำลังจะขุดเจาะน้ำมันจากพื้นที่ที่เขากำลังถือครองอยู่ หลังจากสงครามอิรักอิหร่าน อิรักมีหนี้สินจำนวนมาก และต้องการเงินทุนเพื่อฟื้นฟูประเทศ หลังจากการบุกรุกของอิรักในประเทศทำให้ประเทศต่างๆนั้น รวมไปถึงสหรัฐอเมริกาได้รวมตัวกันในการทำภารกิจที่มีชื่อว่า Operation Desert Storm ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับในเนื้อเรื่องของ Call of Duty Black Ops ในภาคนี้จะมีการเปิดตัวละครใหม่อย่าง ทรอย มาเชล เจน แฮโร แฟรงค์ วูด และตัวละครอย่างเคส ทั้งสามคนกำลังสืบสวนจากหัวหน้าแผนก ซี ไอ เอ อย่าง Livingstone ซึ่งต้องการที่จะตามหาเบาะแสภารกิจ Operation Desert Storm ที่กำลังแทรกซึมไปตามหาอาลาวี ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม และก็คนสนิทของซัดดัมฮุเซน โดยทรอย มาเชล เจน แฮโร แล้วก็ตัวละครที่เราควบคุมอยู่อย่างเคสนั้น ได้เดินทางไปทำภารกิจที่คูเวต ในช่วงเหตุการณ์ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ของสหรัฐที่บุกเข้าไปโจมตีอิรักพอดี เคส แฮโร และมาเชลได้จับตัวอาลาวีมาได้สำเร็จ แต่กลุ่มกองกำลังปริศนาที่ชื่อว่าแพนทิออนได้บุกเข้ามาขัดขวาง ซี ไอ เอ ทั้งสามคนพยายามช่วยเหลืออาลาวี ในขณะที่ถูกพวกแพนทิออนไล่ล่า เคสเริ่มมีอาการปวดหัว พวกเขาก็เลยออกมาเอาตัวรอดจากกลุ่มแพนทิออน จากนั้นก็พาอาลาวีกระโดดลงมาไปที่จุดนัดพบที่มีรถมารับท่ามกลางทะเลทราย ซึ่งปรากฏออกมานั่นคือรัสเซลแอดเลอร์ที่ได้เข้ามายิงแสกหน้าอาลาวีจนเสียชีวิต และเขาก็ถูกจับกุมในฐานะของเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ที่ทรยศมาตลอดเกือบ สิบ เดือน ซึ่งแอดเลอร์ก็ถูกจับกุมตัวโดยมาเชล ในขณะที่แอดเลอร์บอกว่ากลุ่มทหารปริศนาเนี่ยน่าจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับแพนทิออน ซึ่งแพนทิออนน่าจะเกี่ยวข้องกับการรับรู้ข้อมูลจากคำสั่งของ ซี ไอ เอ แอดเลอร์พูดประโยคหนึ่งว่า Bishop take route ซึ่งเป็นการสื่อว่าให้วูดเนี่ยเตรียมตัวทำภารกิจลับเพื่อตามล่ากลุ่มแพนทิออน ซึ่งความเชื่อใจของวูดนั้นก็มีให้กับแอดเลอร์พอสมควรเลย ซึ่งสาเหตุที่แฟรงค์วูดนั้นขาเดินไม่ได้เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ในช่วง Call of Duty Black Ops ภาคที่ สอง ในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดหก ครับ จะมีการบอกเล่าเรื่องราวที่วูดเนี่ยถูกจับมาขังพร้อมกับซากศพโดยชายที่มีชื่อว่าราอูเมอร์นันเดส ซึ่งเป็นกองทัพของนิการากัว แล้วก็เป็นผู้ที่ทำธุรกิจค้าอาวุธไปกับทั่วโลกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าตัวของแฟรงค์วูดเนี่ยมีความโกรธแค้นกับเมอร์เนนเดสมากๆ เมื่อแฟรงค์วูดเจอหน้าเมอร์เนนเดสที่กำลังกบดานอยู่กับน้องสาวของเขาในห้องพักที่เป็นที่กบดานในปานามา แฟรงค์วูดนั้นโมโหมากก็เลยโยนระเบิดเข้าไปในขณะที่ตัวของฮัสสันเนี่ยต้องการตัวของเมอร์เนนเดสแบบจับเป็นนะครับ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้ทำให้น้องสาวของราอูเมอร์เนนเดสเสียชีวิต และราอูเมอร์เนนเดสก็ต้องการที่จะล้างแค้นแฟรงค์วูดโดยการวางแผนกับโนริเอกาในขณะที่ฮัสสันถูกจับตัว และเมอร์เนนเดสก็สั่งให้ฮัสสันเนี่ยออกคำสั่งให้แฟรงค์วูดเนี่ยยิงชายที่ถูกจับตัวอยู่ ซึ่งฮัสสันบอกว่าชายคนนั้นคือราอูเมอร์เนนเดส ซึ่งแฟรงค์วูดก็ยิงอย่างไม่ลังเล ซึ่งคนที่ถูกยิงนั้นก็คืออเล็กซ์เมสันนั่นเอง จากนั้นแฟรงค์วูดจะถูกราอูเมเนนเดสยิงที่ขาจนไม่สามารถเดินได้ ราอูเมเนนเดสบอกว่าต้องการที่จะให้แฟรงค์วูดนั้นยังคงทนทุกข์ทรมานจากเหตุการณ์ที่เขาเผชิญอยู่ นั่นคือเขาต้องการที่จะจัดการกับลูกชายของอเล็กซ์เมสันนั่นคือเดวิดเมสัน แต่ว่าฮัสสันเนี่ยเลือกที่จะขอสละชีวิตแทน ทำให้ราอูเมเนนเดสสังหารฮัสสันต่อหน้าต่อตาแฟรงค์วูดแล้วก็ปล่อยให้เดวิดเมสันลูกชายของเมสันนั้นรอดตาย ในขณะที่แฟรงค์วูดนั้นก็เสียขาในเหตุการณ์นี้ครับและนี่ก็เป็นสาเหตุที่แฟรงค์วูดนั้นเสียขาแล้วก็นั่งรถเข็นในเหตุการณ์ภาคนี้ครับ หลังจากมาเชลและทีมบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับลิวิงสโตนฟัง ซึ่งลิวิงสโตนก็สอบปากคำแล้วก็ดูเหมือนว่าภารกิจที่ทั้ง สาม คนไปทำมาเหมือนมันยังคลุมเครืออยู่ ทำให้ทรอยมาเชล เจมส์แฮโร และแฟรงค์วูดถูกยุบและก็หยุดการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ตอนนั้นเลย ทำให้วูดมาเชลเริ่มที่จะวางแผนในการออกตามล่ากลุ่มแพนทิออนรวมไปถึงตัวของเคสด้วย ที่ได้เริ่มปฏิบัติการใน safe house ลับของ เค จี บี ในที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ในช่วงสงครามเย็นที่แอดเลอร์เตรียมไว้ในการทำภารกิจในการสอดแนมกลุ่มแพนทิออน โดยรวบรวมกลุ่มสมาชิกเพิ่มเติมเพื่อตามหาเบาะแสทั้งนักลอบสังหารอย่างเซวาตีเซฟดูมาสซึ่งเป็นนักลอบสังหารที่ต้องการที่จะให้เราเข้าไปสังหารกลุ่มกิลที่มีความบาดหมางกับเธอ ซึ่งภารกิจแรกที่เคสเข้าไปก็คือการแทรกซึมเข้าไปตามหากลุ่มสมาชิกของกิลที่มีชื่อว่ายานิก ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ต้องการติดต่อสื่อสารกับแพนทิออนโดยตรง ซึ่งเคสนั้นได้ขึ้นหอคอยแล้วก็ใช้ปืน sniper เล็งไปที่ตรงบริเวณใจกลางเรือที่เมืองอวาลอนส์ โดยการใช้ sniper ในการดักฟังการพูดคุยของยานิก ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มกิลส์เนี่ยจะมีความพัวพันกับกลุ่มแพนทิออนด้วย หลังจากนั้นยานิกก็ถูกเคสจัดการด้วยใช้ปืน sniper เสร็จแล้วเซฟก็จะมารับเคส แล้วก็เริ่มแผนในการบุกรังของกิลส์ที่กำลังตามล่าบิ๊กบอสซึ่งเคสกับเซฟก็แทรกซึมเข้าไปตามล่าบิ๊กบอสและหลังจากนั้นเขาก็พยายามจะขับรถหลบหนีครับ แต่ว่าก็ถูกยิงสกัดเอาไว้ได้แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาหลังจากทำภารกิจสำเร็จมาเชลก็จะพาฟีลิกซ์นูแมนมาซึ่งเป็นวิศวกรแล้วก็แฮกเกอร์ที่สนใจจะมาร่วมทำภารกิจนี้ โดยทุกคนก็มารวมตัวกัน ตอนนี้ยังขาดแอดเลอร์ที่ถูกขังไว้อยู่ที่สถานีใต้ดินอย่างแคปิตอล ที่อยู่ใจกลางกรุงวอชิงตันดีซีแต่ว่ามีปัญหาหนึ่งก็คือว่าการที่จะเข้าไปด้านในได้เนี่ยต้องใช้เครื่องสแกนม่านตาที่ฟิลิกได้สร้างขึ้นมา โดยการใช้ม่านตาของวุฒิสมาชิกอย่างแจ็คแมคเคนนาโดยเคสต้องลักลอบปลอมตัวเข้าไปในงานการหาเสียงของบิลคลินตัน แต่ว่าภารกิจนี้ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดเอาไว้ เพราะว่าวุฒิสมาชิกมีภารกิจต้องไปคุยกับบิลคลินตันซึ่งเป็นผู้ลงสมัครประธานาธิบดี ด้านในนั้นก็ได้เจอกับเจมส์แฮโรด้วยที่เข้ามา แล้วบอกว่า ซี ไอ เอ กำลังตามล่าตัวเราอยู่ เคสซึ่งจะทำการจัดการกับวุฒิสมาชิกโดยการไปอัดเขาที่ห้องครัวนะครับจนทำให้เขาเนี่ยหมดสติ แล้วก็ทำการสแกนม่านตามาได้ แล้วก็จังหวะนั้นเคสก็ได้จัดการบอดี้การ์ดของวุฒิสมาชิกด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยมาเชลแล้วก็เคสเนี่ยได้มารวมตัวกันกับเซฟและลงไปชั้นใต้ดินเพื่อที่จะไปช่วยเหลือแอดเลอร์ออกมาจากคุก แต่พวกเขาช้าไปก้าวหนึ่งกลุ่มแพนทิออนเข้ามาก่อนที่พวกเขาจะบุกเข้ามาเรียบร้อยแล้ว มาเชลและเคสก็เลยบุกเข้าไปช่วยเหลือแอดเลอร์ออกมา แล้วก็จัดการกลุ่มแพนทิออน จากนั้นก็เริ่มขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็หลบหนีออกมาอย่างหวุดหวิดแล้วก็หลบหนีกลับไปที่ safe house ครับ เจนเฮโรพูดคุยกับมาเชลแล้วบอกว่าน่าจะเป็นไปได้ว่าลิวิงสโตนน่าจะเป็นส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มแพนทิออนแน่นอน ซึ่งแฮโรก็บอกว่าจะพยายามช่วยมาเชลแต่เขาก็ปฏิเสธครับแล้วบอกว่าให้มาเชลนั้นคอยสอดแนมลิวิงสโตนเอาไว้ในขณะที่มาเชลบอกว่าอย่าเชื่อใจใครทั้งนั้นแอดเลอร์เผยว่ากลุ่มแพนทิออนเนี่ยได้ลักลอบขนอาวุธชีวภาพบางอย่างที่ได้ขนส่งไปอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วอยู่ที่วังของซัดดัมฮุสเซน อาวุธชีวภาพนี้เรียกว่า The Cradle ซึ่งแอดเลอร์ มาเชล เคส แล้วก็ปาร์คได้ร่วมไปทำภารกิจที่คูเวตและต้องและต้องช่วยกลุ่มของปาร์คในการกำจัด missile ที่ทั่วคูเวต จากนั้นเนี่ยหลังจากที่ช่วยเหลือการสนับสนุนทางอากาศเรียบร้อย พวกเขาก็แทรกซึมเข้าไปในวังของซัดดัมได้ แล้วก็ได้พบกับอาวุธชีวภาพอย่าง The Cradle แอดเลอร์ก็บอกว่ากลุ่มของแพนทิออนเนี่ยน่าจะได้รับข้อมูลการพัฒนาอาวุธชีวภาพ มาจากศูนย์วิจัยที่มีชื่อว่า Advanced Technology and Application ที่สหรัฐอเมริกาได้มีการก่อตั้งขึ้นมาที่เคนตักกี้เพื่อวิจัยโปรเจกต์เกี่ยวกับการแกะรหัสการล้างสมองของบุคคลอย่าง เอ็ม เค Ultra รวมไปถึงการทดลองอาวุธชีวภาพต่างๆผ่านมนุษย์ และเป็นไปได้ว่าจะมีต้นตอของเรื่องราวที่อาวุธชีวภาพอย่าง The Cradle เนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวพันด้วย ซึ่งแอดเลอร์เนี่ยจะเคยทำงานกับโปรเจกต์นี้มาเมื่อ สิบ ปีก่อนครับ ซึ่งก็เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในเรื่องของ Black Ops Cold War ที่ตัวละครอย่างเบลนั้นถูกใช้โปรแกรม เอ็ม เค Ultra ล้างสมองจนทำให้กลายเป็นพรรคพวกของสหรัฐทำให้เราจะได้เห็นว่าเรื่องราวนี้ก็จะจบลงตรงที่ว่าศูนย์วิจัยนั้นมีการเกิดการแพร่ระบาดบางอย่างนะครับจนทำให้ศูนย์วิจัยอย่าง Advanced Technology Application นั้นถูกปิดตัวลงครับ มาเชลแล้วก็เคสนั้นได้เข้ามาด้านในแล้วก็ได้พบว่าศูนย์วิจัยนี้ถูกปิดตายแล้ว เคสพลาดท่าตกลงมาจากที่สูง จากนั้นหน้ากากของเขาก็เสียหาย เขาได้สูดดมแก๊สที่รั่ว และเขาก็ได้รับรู้ว่ามีตัวตนอีกคนหนึ่งที่กำลังพูดผ่าน สมองของเขาอยู่ครับ ที่พยายามจะควบคุมจิตใจและเคสเหมือนจะเคยเป็นหนึ่งในผู้ที่เคยถูกทดลองที่นี่ด้วย เพราะว่ามีตาสัญลักษณ์ที่ข้อมือเหมือนกับที่ศูนย์วิจัยนี้เลย รวมไปถึงศูนย์วิจัยนี้เนี่ยไม่ใช่มีการพัฒนาแค่โปรเจกต์ เอ็ม เค Ultra การล้างสมองแล้วก็ The Cradle เท่านั้น แต่ต้องการสุดยอดอาวุธที่จะเป็นอาวุธที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปอีกครับ ก็คือ The Cradle เนี่ยอาจมีส่วนเกี่ยวพันกับการที่จะล้างสมองให้คนมาทำร้ายกันเองครับ โดยเป็นอาวุธชีวภาพที่อันตราย และสร้างภาพหลอนครับ โดยจะมีการทดลองไปทั่วอย่างยุโรป มอสโก แล้วก็วอชิงตันดีซีครับ ถ้าหากการทดลองสำเร็จเนี่ยอาจจะทำให้เกิดหายนะทั่วโลกได้ เคสเริ่มเห็นภาพหลอนในหัวเกี่ยวกับมนุษย์ทดลองที่มีอาวุธชีวภาพ เคสได้ยินเสียงในหัว แต่ว่ามาเชลกับเซฟก็ได้ช่วยเหลือเขาได้ทัน แล้วก็ได้พบกับแหล่งกบซ่อนของ The Cradle แต่ในตู้นั้นมันเป็นตู้ที่ว่างเปล่า แต่ว่ามีเทป Floppy Disk อันนึงที่มีการเปิดเผยว่ามีการทดลอง The Cradle ตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ ซึ่งกลุ่ม Pantheon เนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างอาวุธชีวภาพตัวนี้ เพราะว่ามันมีวิดีโอเทปที่มีการบอกเล่าเรื่องราวของการทดลองครับ ซึ่งเจมส์แฮโลเนี่ยก็คือหนึ่งในกลุ่มคนที่เข้าไปร่วมงานกับ Pantheon ด้วย ซึ่งน่าซึ่งพวกเขาทั้งหมดก็รับรู้ว่าเจมส์แฮโรนั้นเป็นหนอนบ่อนไส้ ฟิลิกซ์ได้ข้อมูลจากวิดีโอเกี่ยวกับคาสิโนที่อวาลอนส์ซึ่งมีตู้เซฟหมายเลข บี สองสี่ ซึ่งสื่อว่า Pantheon จะมีการสนับสนุนทุนงานวิจัย The Cradle ผ่านการฟอกเงินในคาสิโน พวกเขาเลยรวมกลุ่มกันในการที่จะลักลอบเข้าไปเจาะระบบเพื่อเข้าไปในตู้เซฟให้ได้ ซึ่งเคสก็เริ่มวางอุปกรณ์แฮกกล่องที่อยู่ด้านในของกล้องวงจรปิดที่คาสิโนครับ แล้วก็โดนแกล้งจับได้ แล้วก็เพื่อเป็นการสร้างสถานการณ์ให้กลุ่มพวกยามรักษาความปลอดภัยนั้นกำลังตื่นตัว มาเชลก็เล่นพนันชนะเศรษฐีคนหนึ่ง แล้วก็เข้าไปในเลเวลสูงสุด เพื่อป่วนเครื่องเล่น slot machine เพื่อให้ช่างเทคนิคอย่างฟิลิกซ์ได้เข้ามาปลอมตัว และเข้าไปด้านในของกลุ่ม ที่เป็นเขตหวงห้าม ซึ่งเซฟ มาเชล แล้วก็ฟิลิกซ์ได้ก่อกวนสถานการณ์นี้ ในขณะที่เคสได้เข้าไปเปิดตู้เซฟ บี สองสี่ และได้ข้อมูล จากนั้นพวกเขาก็หลบหนีมาทางเรือครับ พวกเขากลับมาฉลองกันในขณะที่แอดเลอร์อยู่ที่คูเวตแล้วก็ติดต่อหาซิมส์ที่กำลังกลับมาเป็นกัปตัน แล้วก็ทำภารกิจในการตามล่ากูชิฟที่สนามบินคูเวต แอดเลอร์ออกคำสั่งให้เคสนั้นผลักกูซิฟตกลงไปในใบพัดเครื่องบิน แต่กูซิฟบอกว่าเจมส์แฮโรเนี่ยให้เข้ามาเป็นสายในการพัฒนาอาวุธชีวภาพ The Cradle ซึ่งเขาบอกว่ามันถูกสร้างขึ้นในฐานของอเมริกาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ส่วนแพนทิออนเนี่ยต้องการให้เขาเนี่ยกระตุ้นไวรัสให้มันมีความรุนแรงมากขึ้น เพื่อจะให้ขนส่งไปที่ค่ายทหารอย่างโวคูตาได้สำเร็จครับ ซึ่งแอดเลอร์หลังจากที่รู้ที่อยู่ของการขนส่ง The Cradle ไปที่ค่ายทหารของโวคูตา แอดเลอร์ได้ใช้รหัสลับในการจะบังคับให้เคสเนี่ยผลักกูซิฟตกลงไป แต่ว่าซิมก็เข้ามาขัดขวางได้ทันครับ แล้วก็จับตัวกูซิฟแทน แอดเลอร์บอกเคสว่าถ้า Cradle ตกอยู่ในสถานการณ์ของพวก The Pantheon เนี่ย ก็อาจจะทำให้ ต้องรีบเริ่มปฏิบัติการทันทีเพราะว่าจะมีคนตายเป็นล้านครับซึ่งหมายความว่าจะเป็นการทำวิธีแบบเดียวกับเบลที่เคยทำก่อนหน้านี้ก็คือการล้างสมองครับหลังจากนั้นเนี่ยที่คุกกักกันนักโทษได้กลายเป็นจุดทดลองอาวุธชีวภาพที่คุกโวคูตาซึ่งเซฟเนี่ยก็ได้แทรกซึมเข้าไปทำลายเรดาร์ติดตั้งระบบ ซี โฟร์ ที่จรวดนำวิถีและเข้าไปแฮกระบบกล้องที่ศูนย์วิจัยใต้ดินแล้วก็ได้พบกับกลุ่มแพนเทอแล้วก็เจนแฮโรที่กำลังตามหา The Cradle จนเจอที่อยู่ชั้นใต้ดินครับจากนั้นกลุ่มแอดเลอร์มาเชลเคสก็เลยบุกเข้าไปถล่มด้วยเฮลิคอปเตอร์ครับจากนั้นพวกเขาทั้งสี่คนก็ได้รวมกลุ่มกันแล้วก็ลงไปตามล่าแฮโรครับจากนั้นเนี่ยเคสที่ตกลงมาคนเดียวครับแล้วก็ได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของแฮโรซึ่งแฮโรก็พูดกับเขาว่าเคสคือหนึ่งในอาวุธชีวภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาในแลบแฮโรพยายามจะเจรจาให้มาร่วมกลุ่มกับแพนธีออนครับแต่ว่ามาเชลก็มาจับกุมตัวแฮโรได้แล้วก็เข้าไปสืบสวนที่ safe house ต่อครับ ในภารกิจสุดท้ายแอดเลอร์จะเริ่มฉีดยาที่เป็นแบบเดียวกับที่เคยทำกับเบลนะครับให้กับแฮโรเพื่อคายความจริงออกมาซึ่งในจังหวะนั้นดูเหมือนว่าแฮโรเนี่ยจะรับรู้ถึงอดีตของตนเองครับอดีตของเจนที่ในวัยเด็กเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ บุกเข้ามาที่บ้านแล้วก็เริ่มสังหารพ่อแล้วก็แม่ของเธอครับ ซึ่งเธอพยายามที่จะเชื่อมโยงว่าใครเป็นคนสังหารพ่อแม่ของเธอครับซึ่งแน่นอนว่าเธอก็ได้รับรู้ว่าเป็นเจ้าที่ ซี ไอ เอ ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นแอดเลอร์ครับที่สังหารเธอแต่ว่ากลุ่มแพนธีออนเนี่ยเป็นกลุ่มที่บอกว่าเธอสามารถเข้ามาทำงานในฐานะของ ซี ไอ เอ และก็สืบหาคนที่เป็นฆาตกรที่สังหารพ่อแม่ของเธอได้เมื่อเธอเริ่มเข้ามาที่ทำเนียบขาวเธอก็เริ่มรับรู้ถึงการมีอยู่ของแพนธีออนที่แทรกซึมเข้ามาอยู่ในกลุ่ม ซี ไอ เอ ครับแล้วเธอก็ได้รับรู้ว่าคนที่สังหารครอบครัวของเธอนั้นเป็นคนของ ซี ไอ เอ ครับที่ต้องการหักหลังพ่อแม่ของเธอซึ่งเจนแฮโรก็ได้เปิดเผยเป้าหมายของตนเองครับนั่นก็คือการใช้ The Cradle The Cradle เนี่ยจะถูกใช้งานแล้วก็จะกระจายแก๊สพิษอาวุธชีวภาพนี้ไปทั่วเมืองหลวงของวอชิงตันดีซีแล้วดูเหมือนว่าเคสเนี่ยต้องการที่จะโยงความผิดให้กับ Livingstone ส่งผลทำให้เธอเนี่ยจะกลายเป็นผู้ที่มาแทนที่ Livingstone แล้วก็จะยึดอำนาจแล้วก็จะเป็นหนึ่งใน Pantheon คนแรกที่มีอำนาจมากที่สุดแล้วก็สามารถควบคุม ซี ไอ เอ อย่างสมบูรณ์ครับซึ่งเหลือแค่จุดเดียวเท่านั้นก็คือการส่ง The Cradle ไปที่วอชิงตันดีซีแล้วก็จะระเบิดใช้งานมันนั่นเองซึ่งกลุ่มของ Pantheon ได้บุกเข้ามาในจังหวะที่กำลังสืบสวนสอบสวนแฮโรอยู่ซึ่ง safe house ที่อยู่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสี่คนจะต้องปกป้องมันไว้ในขณะที่วูดก็มาหลบที่บังเกอร์แล้วก็รอให้แฮโรพยายามจะคายเรื่องราวสถานที่ซ่อนของ The Cradle ออกมาให้ได้แต่ The Pantheon ก็ลอบเข้ามาช่วยเหลือแฮโรครับแล้ววูดก็ถูกผลักลงมาครับจากวีลแชร์และแฮโรก็ใช้มีดเสียบไปที่เอวของวูดครับและเจนแฮโรพยายามที่จะหลบหนีด้วยเฮลิคอปเตอร์ครับซึ่งมาเชลส์บอกว่าให้เคสเนี่ยออกไปจับตัวแฮโรมาให้ทันครับเพราะว่าเคสเนี่ยมีความเป็นหนึ่งในสุดยอดอาวุธชีวภาพอยู่แล้วทำให้สามารถที่จะกระโดดแล้วก็เข้ามาขัดขวางเฮลิคอปเตอร์ให้ตกลงมาได้นะครับจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการต่อสู้กันของแฮโรกับเคสครับซึ่งอยู่ใต้ทะเลแล้วซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้ The Cradle ก็เริ่มทำงานครับหลังจากนั้นเนี่ยเคสก็กลายเป็นอาวุธชีวภาพแล้วก็จัดการเจนแฮโร ตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีการระเบิดเกิดขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้ทราบว่าเคสเนี่ยรอดตายหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามาเชลบอกว่าตอนนี้สถานการณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็เหมือนจะจบลงนะครับ สงครามเย็นก็จบลง สงคราม GULF War ก็น่าจะจบลงแล้วสองสัปดาห์ต่อมาลิฟวิ่งสโตนเนี่ยได้พามาเชลแล้วก็วูดมาพูดคุย เขาบอกว่าถึงแม้ว่าสงครามเย็นจะจบลงแล้ว แต่ภารกิจเงามืดยังคงมีอยู่ ภัยคุกคามใหม่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าถึงแม้ว่าเจมส์แฮโรจะตายไปแล้ว แต่กลุ่มแพนธีออนยังคงอยู่ใน ซี ไอ เอ และภัยคุกคามทั้งหมดนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปครับ เขาต้องการให้กลุ่มของวูดแล้วก็มาเชลเนี่ยกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าแพนธีออนเนี่ยไม่เคยออกไปไหนครับ แล้วก็จบที่มีชายปริศนาได้ค้นข้อมูลของโต๊ะเจนแฮโรแล้วก็จะเป็นการจบเนื้อเรื่องของ Call of Duty Black Ops Cold War ที่น่าจะมีการต่อในเนื้อเรื่องของ Warzone ครับ ชายปริศนาเนี่ยจะเป็นตัวละครใน Multiplayer ครับที่ชื่อว่าเคนครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่เชื่อมโยงกับกลุ่ม ซี ไอ เอ หลังจากที่พี่ชายเขานั้นเสียชีวิตที่ปานามาครับแพนธีออนได้ติดต่อกับเขาเนี่ยให้เข้ามาร่วมทีม แล้วก็เป็นภัยคุกคามครั้งใหม่ครับ ซึ่งอาจจะเป็นการเชื่อมโยงกับ Warzone แล้วก็ถ้าพูดถึงปานามาเนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมโยงกับในเรื่องของ Call of Duty Black Ops ภาคที่สองโดยที่จะมีการเชื่อมโยงกับตัวละครอย่างราอูเมเนนเดสนะครับที่น่าจะมีเรื่องราวที่จบลงแค่กับตัวในเรื่องของ Call of Duty Black Ops ภาคที่ หก ครับ และนี่คือทั้งหมดของการสรุปในเรื่องของเกม Call of Duty Black Ops ภาคที่ หก นะครับ ยังไงเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูสรุปในเรื่องของเกม Call of Duty ภาคที่ หนึ่ง ภาคที่ สาม แล้วก็สรุปในเรื่องของเกม Call of Duty Black Ops Cold War ได้นะครับซึ่งโดยรวมผมคิดว่าในเรื่องของภาคนี้มันจะดูเหนือธรรมชาติมากๆ เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันดูครับว่าเพื่อนๆคิดอย่างไรครับ ก็ลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันนะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Right in the, right in the, right in the fire. Right in the fire, right in the fire. Right in the fire.